กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านเนี่ยยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทุกเกมก็อยู่ผมนะ Harry Potter นะครับผมก็ได้เลิกเปิดแบบทางการแล้วนะแต่ว่าเปิดเป็นบางประเทศนะก็คือ soft launch นั่นเองนะก็ใครอยากเล่นก็มันปรับใหม่หมดแบบเยอะมากนะจากที่ติดตามผลงานเก่าๆนะตอนนี้ปรับแบบเยอะแล้วก็ภาพสวยขึ้นเยอะมากนะดีขึ้นเยอะทุกอย่างเลยนะก็ใครอยากลองครับผมต้องต่อ VPN นะก็มีหลายประเทศเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้วยเนาะ ส่วน iOS ก็เลือกตามสบายเลยครับส่วน Android ก็ ต่อ VPN เอาแล้วกันนะฮะ ก็ให้ดู gameplay คร่าวๆนะผมเนาะ มาดูว่ามันพัฒนาไปถึงไหนแล้วนะ ภาพสวยจัดมาก ก็ก่อนไปเล่นเกมนะใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้าน Top Up นะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Over Top Up นะ Summoners War Chronicle เป็นกระแสนิยมตอนนี้ทักไปที่ page ได้เลยครับแพ็คใหญ่ 3,700 ลดไป950 บาทนะฮะ ก็หลายๆแพ็ครวมกันยิ่งถูกนะยิ่งเติมกับร้านเรายิ่งถูกแล้วก็วันที่6นะขอประชาสัมพันธ์นะ Ragnarok Origin เนี่ยจะเติมแพ็คไหนแคปแพ็คมาเลยนะผม ร้านเรารับเติมนะครับผมสำหรับ Ragnarok Origin ที่จะเปิด 6 เมษายนนี้นะฮะ ยังไงฝากไว้ด้วยสำหรับร้านเติมเกมดีๆแบบนี้เนาะ เนี่ยมันปรับใหม่หมดผมก็งงๆนะฮะ เปิดจริงๆแล้วนะเข้าใจไหมครับว่า soft launch คือเปิดจริงแล้วแต่เปิดจริงเฉพาะหลายประเทศครับ ประเทศไทยก็น่าจะ ช้าสุดแหละ <laughs> ตามยถากรรม มาดู gameplay คร่าวๆนะกราฟิกนะเปลี่ยนใหม่หมด ฉากแรกใหม่หมดเลยนะ แล้วการต่อสู้มันเปลี่ยนไปด้วยนะ น่าสนใจมาก เนี่ยมันเลือกได้หลายแบบแล้วแต่ก่อนมันเลือกได้นิดเดียวนะอันนี้เลือก ตัวละครหลักเราหลายแบบนะ ภาพสวยขึ้นเยอะ อันนี้ก็เป็นที่ผมเล่นไว้เนาะตอน ก่อนจะเปิดจริงนะฮะ ก็ได้ปรับเปลี่ยน ใหม่หมดเลยนะฮะ สมัยก่อน CPT ไม่มีแบบนี้นะ อันนี้คือเวอร์ชันล่าสุดก่อนที่มันจะ เปิดจริงเนาะ ปรับทุกอย่างใหม่มันเยอะ ให้เราเลือกสูตรนะฮะ ซึ่งใครเคยทดสอบ CPT หลายรอบแล้วก็ มันไม่มีให้เนาะสูตรแบบนี้ เอาแล้วครับหล่อเท่เข้ม หัวฟูแล้วไปได้นะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะ ตัดจังหวะไปดีกว่า วิ่งไปนะเลือกต่อไปก็ให้เลือกนกฮูกหรือเปล่าวะ <laughs> จำไม่ได้แล้ว เลือกไม้ก่อนไม้กายสิทธิ์ก่อน จะเอาแบบไหนยังไงนะ ได้มาแล้ว เดี๋ยวต่อไปมันจะมีเลือกนกฮูกด้วย เดี๋ยวแต่ก่อน มันจะต่อสู้แบบ ไม่ค่อยสนุกอ่ะอันนี้ เวอร์ชั่นใหม่นี่จะสนุกมากนะ คือปรับเยอะ อันนี้จะมีการ์ดเหมือนเดิมแหละแต่ว่ามันจะสนุกขึ้นกว่าเดิม มีการลองการ์ดนะฮะ จะมีการ์ดนู่นการ์ดนี่ทำนั่นทำนั่นทำนี่นะเยอะแยะไปหมด เสกตัวนั้นตัวนี้ลงมาอะไรเงี้ยนะฮะ ตีหมู่สายฟ้านู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย เยอะไปหมด ใครมีการ์ดเจ๋งๆก็สบายอ่ะ อันนี้การ์ดม่วงแล้วใช่ไหม มีการ์ดม่วงนะ ก็ถือว่าทำดีเยอะขึ้นเนี่ย มากเลย ก็ไปลองแล้วกันนะฮะ แต่ผมลอง VPN ไปสองทีแล้วผมรำคาญ <laughs> ผมไปลอง Austria นะครับลองแล้ว มันไม่มีให้โหลดครับมันบอกมันมีแต่ให้ลงทะเบียนนะผม มันเป็น Harry Potter เวอร์ชันอื่นนะผม พยายามดูนะแอปให้มันเหมือนกันนะใน เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้แอป Android อะ ให้หน้าปกเหมือนกัน ผมไปมุด store VPN ของ Austria มันเสือกแม่งบอกว่าเร็วๆนี้ไม่มีให้โหลด ผมมุดไปเล่น store ของ Switzerland ก็เหมือนกัน เพื่อนๆคนไหนมุด store ไหนที่มีให้โหลดบอกด้วยนะ เพราะผมแม่งใช้หลายเมลแล้วไม่ไหวอ่ะไม่ต้องใช้เมลใหม่ๆเรื่อยๆครับ VPN เนี่ย ประมาณว่าพี่ครับผมใช้ store นี้ประเทศนี้ได้ อะไรเงี้ยก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์ด้วยนะเพราะว่า เมลผมมันจะไม่พอแล้วนะ ไม่อยากไปสุ่มมันหลายหลายประเทศใช่ไหมล่ะมันมีประเทศ โอ้เยอะ เดี๋ยวผมดูให้ อันนี้ดู gameplay ไปก่อนแล้วกันนะครับ ผมสุ่มไป2ประเทศแล้วยังโหลดไม่ได้เลยเพราะว่า มัน หลายๆ page ก็บอกว่าอันนี้มันไม่ใช่อ่ะ ลำบากตรง Android นี่แหละ เนี่ยอย่างเช่น page เล่นเกมอะไรดี ก็บอกว่า ก็หลายๆ page ก็เหมือนกันแหละนะฮะแต่ว่า Austria เนี่ยไม่ได้นะฮะ สลับโปรแกรมจำลองนะ Austria ก็ไม่ได้ แล้วก็ ที่ผมไปอีกอันนึงก็คือ Switzerland ก็ไม่ได้ ลองดูนะว่า Denmark ได้ไหม Finland ได้ไหม Israel ได้ไหม Luxembourg ได้เปล่า Norway ได้ไหม Poland ได้ไหม Sweden นะฮะ แต่2ประเทศเนี่ยที่ผมลองแล้วไม่ได้แน่นอน Austria กับ Switzerland ใครที่ต่อ VPN นะฮะในโปรแกรมจำลอง ประเทศไหนได้ก็ชัวร์ๆนะครับผมไม่ใช่มาโกหกกัน คอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะเพราะว่าผมจะได้ ลองโหลดแล้วมาลอง test ดูนะครับผมก็เล่นหลายรอบแล้วแหละแต่ว่ารอบนี้คือรอบที่ดีที่สุดนะฮะแล้วก็สวยที่สุดแล้วนะฮะ เนี่ยตอนที่มันทดสอบก่อนเปิดจริง มันก็เปิดจริงนะแต่ว่า แม่งกว่าจะเปิดโคตรนานนะฮะ เมษาที่ดูกว่าจะเปิด นานจัด แล้วมันไปค้างนะที่ผมจำถ้าจำไม่ผิดมันไปค้าง ในห้อง แต่งตัวนะผมแม่ง โคตรเซ็งนะ นี่แหละก็ประมาณนี้ครับ อันนี้โรงเรียนฮอกวอตส์เนาะที่มา ฝึกเวทมนต์ ก็จะเดี๋ยวมันจะมีอะไรเยอะแยะไปหมดเลยครับก็ลองดู แล้วส่วน ใครที่เล่นประเทศไหนได้ก็ VPN นะเนาะ ว่าผมตอบไป2ประเทศแล้วมันไม่มีให้โหลดนะฮะ มันบอก coming soon เอ้ยมันบอกว่าเร็วๆนี้ ก็ใครรู้ประเทศไหนเล่นได้ชัวร์ก็บอกมาด้วยเดี๋ยวจะพา stream นะฮะ ไงเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนสวัสดีครับผม